ถึงว่าสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
ก็โอเคค่ะโอเคเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วมันผ่านมาได้ประมาณสักสามเดือนได้แล้วค่ะก็โอเคแล้ว
หลังจากที่ข่าวมันออกไปอะไรเงี้ยคนถามเยอะ
หลังจากข่าวออกมาแล้วเราไปญี่ปุ่นเลยเป็นไงครับ
ก็ ว่างพอดีค่ะก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันไหมก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
อันนั้นคือถือโอกาสไปพักผ่อนจิตใจหรือไงครับ
เดินเยอะไม่ได้พักผ่อนอะไรเลยค่ะ
มันมีข่าวเหมือนประมาณว่าเราหนีไปญี่ปุ่นเพื่อไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ ไม่ไม่ไม่หนูเป็นคนไม่ดราม่าขนาดนั้นค่ะก็แค่อยากไปเที่ยวแล้วก็คือเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนแบบต้นปีว่า เอ่อต้นปีหนูไปญี่ปุ่นมาแต่ว่าไม่ได้ไปวัดอาซากุสะค่ะแล้วคือตั้งใจไว้ว่าจะไปทุกปีก็เลยรู้สึกว่าปีนี้จะไปไปตอนไหนดีแล้วก็พอดีได้แบบตั๋วถูกนู่นนี่นั่นก็เลยอ่ะไปเลยละกันสักสี่วันค่ะไม่ได้กำหนด
ขออนุญาตย้อนถามถึงว่าคำสาเหตุการเลิกจากพี่ต้อมเป็นเพราะอะไรครับหลายๆคนแบบว่า
ค่ะก็มันมันมีคนพูดหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าก็ก็เดากันบ้างอะไรกันบ้างเพราะว่าตัวกี้เองก็ไม่ได้มีงานที่ที่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนสักเท่าไหร่คือไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อนไม่ได้อะไรนะก็ก็แค่แบบไม่ได้มีงานที่มีสื่อมวลชนแต่ว่าคือเอ่อสำหรับกี้เนี่ยคือเราพื้นฐานเราคบกันแบบเป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ฟิกทั้งทั้งคู่ว่าเราจะต้องแบบเป็นแบบนี้ตลอดไปหรืออะไรยังไงคือคืออะไรที่มัน ที่มันปรับเปลี่ยนกันได้เราก็ปรับเปลี่ยนกันพูดคุยกันแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วมัน สองคนมันมันเข้ากันไม่ได้จริงๆหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มันก็หยุดแล้วก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าที่เราจะไป เหมือนว่าไปฝืนไปลากยาวจนกระทั่งแบบโกรธกันขึ้นมาต่างคนต่างแบบทำอะไรไม่ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าสาเหตุมาจากสองคนจริง
ถือว่าเป็นการเลิกลาที่ตกลงด้วยดีไหมอะคะมากกี้ถือว่าเป็นการเลิกลาที่ตกลงด้วยดีไหม
อะไรนะคะ ดีโอเค
แล้วทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่
ค่ะ ไม่ได้ทะเลาะคุยกันค่ะคุยกันแต่คือก็ไม่ได้คุยกันเยอะเหมือนแต่ก่อนแต่คือมีอะไรก็คุยกันค่ะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้โกรธเจอกันได้ค่ะ
สาเหตุที่เป็นเพราะว่าเป็นมือที่สาม
เส้นสุดท้ายของมันคืออะไรอะพี่
อุ้ย หนูไม่เป็นคนละเอียดขนาดนั้นน่ะว่าแบบเส้นสุดท้ายคืออะไรแต่ว่ารวมๆอะค่ะรวม
พี่ครับบอยปกรณ์นี่คือมือที่สามเราจริงไหมครับ
ๆไม่ค่ะไม่ใช่
ก็ยืนยันแทนพี่บอยได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่บอยก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทเหมือนเดิมค่ะ
เออ เออ
ก็ถูกจับจ้องแบบนี้มาทุกครั้งทุกครั้งใช่ค่ะ
เราได้มีคุยกับพี่บอยยังครับถึงเรื่อง
มีคุยไหมมีแต่ขอโทษเขาที่ที่ทำให้เขาต้องแบบมามาเกี่ยวข้องในเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอยบอยบอยเขาเครียดไหมครับกับข่าวที่ว่าเป็นมือที่สาม
เขาไม่เครียดนะเขาก็บอกไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าผัดกัน <laughs> ผัดกัน
กับที่สื่อเอาความรักของเราไปเปรียบเทียบกับคู่ของหมากคิมอะไรเงี้ยครับความคล้ายคลึงกันรวมถึงมือที่สามอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ เอ่อที่จริงเอ่อ คนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะแต่ละคนก็ก็มีความที่แตกต่างกันออกไปค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อความรักของของแต่ละคู่หรือแต่ละคนมันไม่น่าจะเอามาเปรียบเทียบกันได้แต่ว่ามันก็เป็นความคิดของแต่ละคนเนาะกี้ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ในกลุ่มเพื่อนๆนี่ได้มีคุยกันบ้างไหมครับถึงเรื่อง
คุยแต่เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอดรู้ <laughs> ค่ะ
เขาเขาเปรียบ เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนแบบมีตัวละครที่คล้ายกันเลยทั้งแฟนเราเป็นผู้จัดหรือว่ามือที่สามก็เป็น
มันก็
เพื่อนคู่จิ้นอะไรเงี้ยฮะ
มันก็ ตัวละครที่คล้ายกันแต่ character ไม่เหมือนกันค่ะ
พี่ครับโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับพี่ต้องมีมีมีสูงไหมครับ return นะ
เออเป็นแบบนี้ดีแล้วเป็นแบบนี้ดีแล้วก็คือเราก็เคลียร์เขาก็เคลียร์ค่ะแล้วก็เออเป็นแบบนี้มันก็สบายใจดีคือเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันคือเรารู้จักกันมานานแล้วด้วยค่ะแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบ ไม่อยากที่จะแบบว่ากับคนที่เรารู้จักกันมานานแล้วต้องแบบว่าทำเป็นไม่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโดยส่วนตัวกี้นะถ้าถ้าเราจะเคลียร์อะไรแล้วเราก็เคลียร์ให้มันแบบให้มัน แบบโอเคแบบดี
พี่ครับตอนนี้
ที่ค่ะมันมีมันมีข่าวว่าเหมือนพี่ต้องเขาแบบว่าคบนางเอกของช่องสามเด็กใหม่เงี้ยชื่อน้องพลอย
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบจริง
เหมือนแบบว่าบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นชนวนที่แบบจริงๆแล้วเหมือนพี่เขาไปมีแล้วแบบทำให้เราเลิกหรือเปล่า
ๆไม่หรอกมั้งคะไม่น่าจะใช่แต่ว่าคือคือถามว่าทราบไหมก็ไม่ทราบจริงๆเพราะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว คือนานแล้วค่ะไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวมีแค่คุยเรื่องแบบ เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปมากกว่า
กับตัวน้องคนที่ชื่อน้องพลอยนี่เราเองรู้จักไหมหรือว่าเคย
รู้จักค่ะรู้จัก
มากกี้ครับตอนนี้เริ่มชินกับการโสดหรือยังครับ
ก็ชินแล้วค่ะ
พี่จ๋าพอข่าวออกไปโสดแล้วเนี่ยมีคนมาขายขนมจีบไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะอันนี้จริงๆไม่มีจริงๆค่ะ
เราเปิดใจไหมคะถ้าใครเข้ามา
เปิดใจไหมคือเราก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้สักเท่าไหร่อะค่ะเป็นเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครมาจีบตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเราก็เลย
แล้วพอโสดแบบนี้แบบมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหมครับมากกี้
<laughs> ไม่มีค่ะ
ที่ครับแสดงว่าข่าวเรื่องมือที่สามนี่ก็แปลว่าไม่มีใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ข่าวเรื่องที่แบบมีมือที่สามเข้ามานี่แปลว่าไม่
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆค่ะ
เออ
ค่ะ
คือมีกระแสออกมาว่าคือเหมือนแบบว่าตั้งแต่เราโสดอย่างเงี้ยเราด้วยความที่เราเคยเป็นคู่จิ้นกับบอยก็เลยทำให้ไข่หวานเกิดอาการน้อยใจ
อ๋อ ค่ะก็อันนี้กี้ไม่ได้คุยกับพี่ไข่หวานนะคะก็เลยไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าไม่น่าจะมีค่ะเพราะว่าเออเราก็รู้จักเราก็สนิทกันแบบนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เล่นละครด้วยกันเรื่องแรกด้วยค่ะแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไร
แต่เหมือนความสัมพันธ์ของพี่บอยกับไข่หวานตอนนี้ก็ล่อแร่นะคะ
อันนี้ไม่ทราบ <laughs> ต้องถามพี่บอยเอา ไม่นะไม่นะเพราะว่าเราก็เราก็เป็นเหมือนเดิมอะค่ะไม่ไม่อยากจะแบบ คือเราก็ไม่อยากจะแบบเหมือนถอยห่างกับเพื่อนเพราะว่ากลัวว่ามันจะนู่นนี่นั่นเราก็เป็นเหมือนเดิมทำอะไรเดิมๆแบบคือไม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
ตอนนี้ก็ happy ดีเนาะ
ขาขออนุญาตกลับมาพี่ขาขออนุญาตกลับมาถามเรื่องน้องพลอยนิดนึงถ้าเกิดว่าเอ่อน้องพลอยกับพี่เจกเขาจะคบกัน
ค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ
ต้องไม่ต้อง
ต้องเขาจะคบกัน
ค่ะ ก็แล้วแล้วแต่เขาเลยเพราะว่าเขาก็คือเขาก็โตแล้วแล้วก็น่าจะเลือกคนที่เอ่อเหมาะสำหรับเขาได้เองค่ะเราไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
แต่เรากับน้องเขาจะตะขิดตะขวงใจไหมเหมือนแบบเป็นน้องใหม่เข้ามาช่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หนูเป็นคนที่ไม่ไม่โกรธใครค่ะ <laughs> ไม่โกรธใครเลยจริงๆ
ตอนนี้ก็ happy ดีเนาะ
ถ้าร่วมงาน ถ้าร่วมงานกันก็ร่วมงานได้
ร่วมงานได้กับทุกคนเลยค่ะ